สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมรูปบูชาของหลวงพ่อกลวยนะครับ วัดโฆสิตารามนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็จะเป็นรูปยัน ยันคู่นะครับ เห็นไหมครับ อ่าก็จะมียันตุ๊กตาของหลวงพ่อกลวยนะครับ เห็นไหมครับ ก็อีกยันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรูปของปีหกสามนะครับ ผม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อ่าก็จะเป็น รูปจีวรสีนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเขาก็จะแต่งสีที่จีวรมานะครับ ด้านล่างก็จะเขียนเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับ ก็ฉายาของหลวงพ่อกลวยนะครับ วัดโฆสิตารามนะครับ เห็นไหมครับ อำเภอสังขบุรีนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ ผม อ่าตรงสังกติเขาก็จะปั๊มปั๊มหมึกนะครับ เห็นไหมครับ ปั๊มหมึกนะครับ หมึกของทางวัดนะครับ ปีหกสามนะครับ เห็นไหมครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ อ่าไม่มีอะไรมากครับ เอารูปหลวงพ่อกลวยนะครับมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับเรามาชมดูด้านหลังนะครับ สำหรับด้านหลังก็จะมียันปั๊มมานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นยันของหลวงพ่อกลวยเลยนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับผม ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับผมสำหรับรูปใบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่กรอบนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวใส่กรอบเสร็จแล้วจะเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ ว่า จะสวยขนาดไหนนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ สั้นๆครับ กราบสวัสดีครับ